ณ เมืองพิจิตรโบราณ ซึ่งมีแม่น้ำน่านไหลผ่าน ผู้คนอยู่กันอย่างสงบสุข ทำมาค้าขาย พายเรือ จับปลาอย่างร่มเย็น จนกระทั่งวันหนึ่ง เหตุร้ายก็บังเกิดขึ้น จระเข้ตัวมหึมาจากใต้แม่น้ำผุดขึ้นมากลางลำธาร มันมีเกล็ดเป็นเงางามแวววาว ราวเกราะเหล็ก ตาแดงก่ำราวเปลวไฟ ผู้คนเรียกมันว่า ชาละวัน มันมิใช่จระเข้ธรรมดา แต่เป็นจระเข้ที่มีวิชาอาคม สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ และมีเมืองใต้บาดาลของตนเองอยู่ลึกลงไปใต้แม่น้ำ ชาละวันขึ้นจากน้ำในยามค่ำคืน ลักพาตัวหญิงสาวไปยังเมืองใต้บาดาล หลายหมู่บ้านหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าออกไปจับปลา ผู้ชายหลายคนพยายามต่อสู้ แต่มิอาจสู้พละกำลังของมันได้ พระยาพิจิตรจึงออกประกาศตามหาผู้กล้ามาปราบจระเข้ร้าย หากผู้ใดสามารถสังหารชาละวันได้ จะได้รับรางวัลเป็นขุมทรัพย์ และได้แต่งงานกับธิดาแสนสวยชื่อว่า นางตะเภาทอง คำประกาศของพระยาไปไกลถึงเมืองลพบุรี ซึ่งมีชายหนุ่มรูปงามชื่อว่าไกรทอง เขาเป็นผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า ศึกษาจากสำนักอาจารย์พรานป่า เคยฝึกการปราบสัตว์ร้ายในป่าลึก และมีของวิเศษคือ กระบองแก้วและเชือกมนต์ เมื่อไกรทองได้ยินเรื่องราวของชาละวัน ก็รู้สึกอยากแสดงฝีมือ จึงเดินทางมายังเมืองพิจิตร เข้านมัสการพระยาพิจิตร และขออาสาไปปราบจระเข้ร้าย พระยาพิจิตรยินดีและให้เรือพร้อมไพร่พลช่วยนำทาง ไกรทองพายเรือไปยังกลางลำน้ำ ใช้เวทมนต์เรียกจระเข้ขึ้นมาจากใต้น้ำ โอ้เจ้าอสูรกายผู้ใต้ลุ่มลึก เรารู้เจ้าอยู่ ณ ที่ใด หากเจ้าเป็นจระเข้แท้ ออกมาเผชิญหน้ากับเราเถิด เสียงนั้นก้องดั่งฟ้าร้อง ชาละวันได้ยินและโกรธนัก จึงขึ้นมาจากน้ำ แปลงกายเป็นชายหนุ่มผู้หล่อเหลา รูปงาม มีเสน่ห์แววตานิ่งลึก มนุษย์เจ้ากล้าดีอย่างไร มาท้าเราถึงถิ่น ไกรทองมิสะทกสะท้าน ตอบกลับด้วยความเยือกเย็น เพราะเจ้าเบียดเบียนผู้อื่น ถึงคราวเจ้าต้องชดใช้ ชาละวันหัวเราะลั่นแล้วดำกลับลงสู่เมืองบาดาล ไกรทองเรียนวิชาหายใจใต้น้ำ ใช้เวทมนต์แปลงร่างให้สามารถดำลงใต้น้ำได้ เขาลงไปยังเมืองจระเข้ ซึ่งสร้างด้วยหินหยกส่องประกาย เมืองแห่งนั้นสวยงาม แต่มืดมน เต็มไปด้วยเงาและอาคม ไกรทองพบหญิงสาวมากมายที่ถูกจับมาจากบนบก บางคนสิ้นหวัง บางคนยังมีแววตาแห่งความหวัง และในนั้นคือ นางตะเภาทอง ผู้ถูกชาละวันลักพาตัวมาเพราะความงามของนาง ไกรทองสัญญาจะพาทุกคนกลับไป แต่เขาต้องต่อสู้กับชาละวันเสียก่อน การต่อสู้ของไกรทองกับชาละวันดำเนินใต้ผืนน้ำ เป็นการต่อสู้ที่ทั้งดุเดือดและยิ่งใหญ่ ไกรทองใช้กระบองวิเศษฟาดฟันกับอาคมของชาละวัน แต่ชาละวันแข็งแรง ร่างกายเป็นเกล็ดเหล็ก ไม่มีอาวุธใดทำอันตรายได้ง่ายๆ ไกรทองจึงใช้เล่ห์กลแสร้งอ่อนแรง ลวงให้ชาละวันประมาท แล้วใช้เชือกมนต์ผูกคอมันไว้แน่น ทำพิธีอาคมกลางน้ำ เรียกพลังธาตุทั้งสี่มาลงทัณฑ์ ด้วยพลังแห่งฟ้า ดิน น้ำ และไฟ ขออาคมนี้จงยึดจิตวิญญาณแห่งผู้กระทำผิด ชาละวันร้องลั่น ดิ้นจนแม่น้ำปั่นป่วน สุดท้ายมันก็อ่อนแรงและยอมแพ้ ไกรทองพาชาละวันขึ้นจากน้ำมามอบต่อพระยาพิจิตร ผู้คนดีใจมากที่สัตว์ร้ายถูกจับได้ พระยาพิจิตรถามว่าจะลงโทษชาละวันเช่นไร ไกรทองตอบว่า แม้เขาทำผิด แต่หากเขาสำนึกผิด ก็ไม่ควรลงโทษให้ถึงตาย เราให้เขาสาบานว่าจะไม่ทำร้ายใครอีก และจงกลับไปยังโลกของเขา พระยาพิจิตรประทับใจในเมตตาธรรมจึงเห็นชอบ ชาละวันแม้จะเจ็บใจ แต่ก็ยอมรับ เขาถอนตัวกลับเมืองบาดาลพร้อมคำสัญญาว่าจะไม่ขึ้นมาก่อกรรมอีก ไกรทองได้รับเกียรติจากชาวเมือง และได้รับอนุญาตให้แต่งงานกับนางตะเภาทอง ตามคำสัญญา พิธีแต่งงานใหญ่โต ผู้คนเฉลิมฉลองทั่วทั้งเมือง ท้องฟ้าแจ่มใส และแม่น้ำพิจิตรกลับมาใสสะอาด ผู้คนพายเรือจับปลาอย่างมีความสุขอีกครั้ง ไกรทองและนางตะเภาทอง ครองรักกันยืนยาว มีบุตรธิดา และสืบสายเลือดแห่งผู้กล้ามาจนถึงทุกวันนี้ ชาวพิจิตรยังคงเล่าขานตำนานของไกรทองปราบชาละวัน ทุกคืนวัน และริมแม่น้ำน่านจะมีศาลไกรทองที่ผู้คนมากราบไหว้ เพื่อขอพลังแห่งความกล้า ความยุติธรรม และความเมตตา